สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม
บ่ตกในก็บ่ตกลอยเปอร์
ฮะ บ่ตกเมื่อคืนนี่ก็ยังเป็นจังซี่ล่ะ
นี่กินมาเกิดกับใส่สุด
เมื่อคืนแฮงลมเป็นตาย้านก็ยังบ่ตกอหย่างก็จะบอกสคริปต์เลยเมื่อกี้
มาเกิดกับอะไรสุดอยู่นี่ล่ะ
เจอกันงานบุญพลานชัยหัวใจตรงกันจอจอบีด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 ขายอะไรทำที่ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ ห้าสิบ
ยาฝ่าวเต้
ไปกินเขากินเบียร์ซะ
กินเยอะได้กินคนขาย
เกลียดว่ามีเงินแล้วเงินหกสิบบาทไปกินเขาหรือจะกินอย่างดีกินเบียร์ คิดก่อนแล้วเหลือกูยังหกสิบบาทเราจะกินข้าวหรือจะกินเบียร์เบียร์เถอะ
อ้าวไปโทรหาอยู่พอดีเลย เก้าอี้สีแดงพี่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะในรังเหรอ เก้าอี้สีแดง มันมีสองตัวนะ ตัวหนึ่งพี่เอาให้บีด
สีแดงเหรอ
เออ
ตัวหนึ่ง ไม่มีตั้งนานแล้วนะ
เอาเหรอ อะไร
ตังค์แรกได้แค่หกร้อยเอง
มึงถามพี่แบม พี่แบมมียี่สิบแบงค์ยี่สิบเยอะ บอกว่าหนูขอยืม ยืมมาก่อน แลกยืม แลกยืม แลกยืมนะ แลกยืม
ร้านลาบก็มีหมดเลยบัว
บอวะ บอยาก
งานบึงพระลานชัยกับตันกับตันกับตัน
ไหน
เดี๋ยวโต
รออ่ะ โอ้บอรอละ
น่าจะเป็นตัวคนเขาเมืองมาเบิ่งส่ง
ก็ต้องขี่เขามาดอกคุณพี่ จะได้ก็ไม่มองจอด สวัสดีครับ ได้ยังกินนะ
มังคุดครับ เสียงเพลง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องครับ เมื่อกี้อาจจะถ่ายประตอนเนื่องนะคะเพราะว่ามันมีเสียงเพลงรบกวนนะคะ อยากเป็นคนสวย คนสวยคนสวยมา นี่ยักษ์ อี ผมก็บางแง่วะ
กินแล้วว่าเขา
สวัสดีค่ะ
หน้างานมันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับพี่น้องครับ ถ้ามาก็คือมายืนฝั่งนี้ว่าจะเจอฮาร์ทบีทฟอนต์หวานๆบอกพี่น้องไว้
เดียหนึ่ง
เต้น เป็นเลข เสิร์ฟเบาพี่เล็กจะมาตาบานเป็นเสิร์ฟเบาก่อน ไม่ต้องมาเสิร์ฟเมื่อไรก็ได้ อยากเป็นคนสวยนะ หามือครับ อยาก
จองคิวแล้วนะจองคิวแล้วนะ
คิวยังอีก
โอ้ย
ธิดาช้างจะประกวดธิดาช้าง จะประกวดธิดาช้างลูก โอ้ยหนอ
มวนมากกว่า เต่า
กินเลยค่ะ เป็นยัง
เจ๊
มานะคะ
ไปหาของกินบ่
ฮะ
เสียไปหาของกินนำบ่
เดี๋ยวบอกพี่
บอเขาถึงแต่งหาเรา
บ่กินข้าวติ
เดี๋ยวมาทำทานไปเลยว่าพี่ เดี๋ยวบอกพี่พีทนี่
กินเลยค่ะ
แก พักเกษตรโบะ งานอยู่ เจอกันนะครับผมที่ลาดกระบังนะครับ บอกหนังงานของเทศผมก็ค่อยกินเขาพี่น้อง รอบติดเพื่อเดียวเพราะ ลิ้นจี่นะครับ ชมพู่สวยมากแต่ว่า มันไม่มีมีด
ซื้อไหมใครอยากกิน มีดหน่อยนะ
หรือว่าจะซื้อให้กินห้องเหรอโอ้ยไม่มีเวลากินหรอกเออแค่นี้ก็เยอะ เดี๋ยวเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ ที่เคยกินยำถึงร้านก็อร่อย จริงๆกินพี่เอตอนนั้น แอบอยากกิน
คุณพี่ได้ระบอกเขานี่ข้าวเหนียวอยู่นี่ก็มีเด้
ร้านก่อนเลย จริงๆก็เคยซื้อ เอาครับ ฮะ กลางกลางไม่หวานนะครับ เพิ่มมันนี้ไปสองอัน ใช่ เป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ ใส่ถ้วยไปเลยนะครับ อุ้ยใส่ถุงไปก่อนดีกว่าหนูไปแกะเองเพราะมันหก ไอ้ปีไปไหนวะ
ย่างไปพูดแล้ว
ใส่ได้ครับใส่ได้
กินด้วยไหมนี่เปิดเป็นขาหมูเล็ก
แล้วข้าวล่ะ
พี่เด็กเขาเขาอยู่นี่ก็มี
ข้าวจะกินนี้
ๆน่าจะกินข้าวเหนียว
แสดงว่าแม่เลี้ยงไง
ว่าไม่ได้จะมากินง่าย
อ๋อ นี่ไงฉันซื้อเยอะมากเลยเนี่ยเพราะฉันซื้อแบบ double
สิบลูก แบบสิบลูก
ข้าวทอดเหรอ เวอร์เวอร์
น่าอร่อย
วันนี้อยู่ที่ตลาด
ตลาดท่าเทค่ะเป็นเป็นบอล ตลาดตามค่าเทฉลองกรุงลาดกระบังนะคะพี่น้องค่ะ
งานเริ่ม
หนึ่งทุ่มค่ะเริ่มแสดงหนึ่งทุ่มนะคะฮอด
เรื่อยๆ
เรื่อย
น่าจะมาไม่เกินตีสองเลยเหรอครับเขตนี้มาแล้วมาแล้ว
ๆเออคุยแทงลูกอะแม่
นี่แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> เป็นเกย์เหรอ
เออกระเป๋าคุณอะนะ บีด
ก็เอาชูมาเป็น
ดูหน่อยเนาะอะไร โดนไง
เรื่องได้รูปเลยแต่ผู้ชายเลยถ่ายรูปให้เบิง
ครับ บอก
ไปมาให้อีบีบีเบิงอีดีโอเบิง เนี่ยเดี๋ยว
นอนนอนนอนโหขึ้น แบมมันแบมไอแบมไปไหนตอนทั่วไปนะ
อาบน้ำหากันแล้ว แล้วยางมา
อ๋อแสดงว่ามันเดินมาเองใช่ไหม
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดปิดปิด